สวัสดีค่ะ มาพบกับวันธงชัย วันฤกษ์ดี ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันค่ะ สำหรับเดือนนี้มีวันไหนที่เป็นวันธงชัยบ้าง ดังนี้เลยค่ะ วันอังคารที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ผู้ที่ไม่เหมาะกับวันนี้คือ ปีเถาะ ปีชวด และปีมะเมีย วันศุกร์ที่สี่กุมภาพันธ์ ผู้ที่ไม่เหมาะกับวันนี้คือ ปีมะเมีย ปีเถาะ และปีระกา วันอาทิตย์ที่หกกุมภาพันธ์ ผู้ที่ไม่เหมาะกับวันนี้คือ ผู้ที่เกิดปีวอก และปีมะเสง วันอังคารที่แปดกุมภาพันธ์ ผู้ที่ไม่เหมาะกับวันนี้คือ ผู้ที่เกิดปีจอ ปีมะแม และปีฉลู วันพฤหัสบดีที่สิบกุมภาพันธ์ ผู้ที่ไม่เหมาะกับวันนี้คือ ผู้ที่เกิดปีชวด ปีเถาะ และปีระกา วันอาทิตย์ที่สิบสามกุมภาพันธ์ ผู้ที่ไม่เหมาะกับวันนี้คือ ผู้ที่เกิดปีเถาะ ปีชวด และปีมะเมีย วันพุธที่สิบหกกุมภาพันธ์ ผู้ที่ไม่เหมาะกับวันนี้คือ ผู้ที่เกิดปีมะเมีย ปีเถาะ และปีระกา วันอังคารที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ผู้ที่ไม่เหมาะกับวันนี้คือ ผู้ที่เกิดปีชวด ปีเถาะ และปีระกา และวันสุดท้ายคือวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ผู้ที่ไม่เหมาะกับวันนี้คือ ผู้ที่เกิดปีมะโรง ปีฉลู และปีมะแม และนี่คือวันธงชัยประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วกลับมาพบกันใหม่กับวันธงชัยเดือนหน้าได้ที่นี่ สวัสดีค่ะ